ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manoon iTV ครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเจอ ตู้กาชากันหน่อยนะครับ มาเปิดหาแหวนประดับ strength นะครับ ออยากเปลี่ยนปลอกคอหมาเป็นแหวน strength อย่างน้อยอยากได้สักหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้ใส่ประดับออยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดเกราะแล้วก็อาวุธนะฮะ เป็นดาบฟ้า เลเวลแปดสิบที่เพิ่งทำไปคลิปที่แล้วนะครับ ครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ strength ยังไม่เยอะนะครับ ว่าจะลองเปลี่ยนเป็นแหวน strength คิดว่า strength น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงพอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นค่า status ที่ผมอัพไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่คลาสสาม Rune Knight นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูที่ตู้ก่อนนะครับ ว่า เราจะมีเหรียญ อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ เราจะสุ่ม อาวุธ ประดับนะครับ ไม่ใช่อาวุธ เราจะมาสุ่มประดับเป็นแหวน strength ได้ที่เลเวลเท่าไหร่ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ เลเวลหนึ่งร้อย ใช้เหรียญเยอะเกินไปนะครับ น่าจะไม่เหมาะนะฮะ แต่เดี๋ยวถ้ามีเหรียญเยอะๆ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มดูนะครับ อันนี้เป็นอ ของระดับ เก้าสิบ ก็ยังถือว่าใช้เหรียญเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่า strength ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าได้มา ตอนนี้ ก็ มีอยู่ประมาณ สองพัน ผมคิดว่าน่าจะใส่ น่าจะกดตู้ เลเวลหกสิบ ได้นะครับ น่าจะได้อยู่ที่ระดับแค่ หกสิบ แหวน strength เดี๋ยวค่อยอัพ อัพขึ้นไปเรื่อยๆ เอาดีกว่านะครับ อย่างน้อยได้สักหนึ่งวงก็ยังดีนะครับ นี่ครับ ชิ้นนี้นะฮะ เลเวลหกสิบ บวก strength ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าเราอัปเกรดนะครับ มันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ถือว่าดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มทีสิบครั้งเลยครับ ก็คือ เรา เดี๋ยวเราเผื่อได้อาวุธหรืออะไรสีฟ้าเนี่ยฮะ ได้ สีฟ้าเราก็เอาไปย่อยนะครับ ที่ไม่ใช่ของเราที่เราไม่ต้องการนะฮะ ก็ทุกชิ้นก็ สามารถที่ย่อยเอาเหรียญแล้วก็มาหมุนต่อ เดี๋ยวเราจะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเหรียญจะหมดนะครับ ว่าเราจะ ไปหยุดที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเสื้อฟ้าหกสิบนะฮะ เราใส่ไม่ได้นะครับ มันเป็นของ สายเวท นะครับ เป็นสายเวท แล้วก็เป็นพวก ที่ไม่ใช่สายกายภาพของเรานะฮะ อันนี้คือเศษเหรียญเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอา เศษเศษมาหมุน หมุนทีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ อัพแพดคอมมานโดมานะครับ เพื่อนๆอยากจะ ลองหมุนการ์ดหรือหมุน อาวุธ หรืออะไรงี้ก็เชิญได้นะครับ ที่ตู้กาชา ล่างผ่อนนะครับ นี่กาต้าขาว ไม่ได้ใช้นะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะได้สักชิ้นนะครับ อันนี้เป็นขวานขวานฟ้านะครับ เป็นค้อน เออ นี่เป็นค้อน ค้อนฟ้า สุ่มครั้งละ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าของที่อยู่ในตู้มันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แล้วมีทั้งของขาวของฟ้าปนกันเยอะนะฮะ ก็อาศัยดวงนะครับ ถ้าได้มาก็ถือว่า จะดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้าคลุมนะครับ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อาชีพสายอาชีพของเรานะครับ เป็นพวก Assassin ไอเทมบางอย่างจำกัดที่อาชีพด้วยนะครับ เราใส่ไม่ได้ มันก็จะมีบล็อก อ้าว ได้แหวนสเต็งมาแล้วครับ หนึ่งวงนะครับ ถือว่ายังโชคดีนะครับ เหรียญเราหมดสุดท้ายพอดีนะครับ เหรียญเรา ได้หมุนครั้งสุดท้ายพอดี ได้แหวนสเต็ง ถือว่า ดีใจแล้วครับวันนี้ ส่วนชุดและอาวุธหรือต่างๆที่เราได้มาเราก็จะเอาไปย่อยนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายมาสรุปว่า พอเหรียญหมด ทุกอย่างหมด เดี๋ยวเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ เราได้ เหรียญจากการย่อยประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรา รวมของเดิมก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ เดี๋ยวเราจะย่อยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับหลังจากที่เราย่อยของแล้วก็ได้เหรียญมาหมุนต่อจนหมดนะครับเราก็จะได้รองเท้าฟ้าว่า แหวนฟ้านะครับแหวนสเต็งหนึ่งอันนะครับแล้วก็ได้การ์ดไอตัวกอบบินนะครับมาหนึ่งใบนะครับ เหรียญหมดทุกอย่างนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับวันนี้พอใจสำหรับแหวนสเต็งหนึ่งวงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ